สัปดาห์นี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาทำความรู้จักกับรถยนต์คันนี้ Audi RS4 Avant Quattro ครับ เมื่อกดคันเร่งไปนี่ดุดันมาก ขับได้สนุกครับ ปรับเซตมาดีแล้วเรายังเลือกปรับได้อีก แถมยังเป็นขับเคลื่อน 4 ล้อ มันทำให้ทุกอย่างมันกลมกลืน โดยปกติเจ้า Audi Avant Quattro เนี่ยมันก็ดุดันเอาการอยู่แล้วล่ะ พอมาเป็น RS ปุ๊บแรงม้าที่เพิ่มขึ้น มันให้กำลังถึง 450 แรงม้า ก็ทำให้ขับได้สนุกขึ้น วันนี้ผมกำลังขับรถยนต์ Audi RS4 Avant Quattro นะครับ RS4 ก็คือรถที่ Audi เขาปรับแต่งเพิ่มสมรรถนะประสิทธิภาพทั้งเครื่องยนต์ความแรงใช้เครื่องยนต์เบนซินแบบ V6 สูบ เป็นเครื่องยนต์เบนซินที่จ่ายเชื้อเพลิงตรง หรือว่า Gasoline Direct Injection แล้วก็มี Turbocharger เข้ามาอัดอากาศช่วยด้วย เป็น V6 สูบที่มี 4 วาล์วต่อสูบกำลังเครื่องยนต์ก็ 450 แรงม้า เมื่อเครื่องยนต์ทำงานที่ 5,700 รอบถึง 6,700 รอบต่อนาที มีแรงบิด 600 นิวตันเมตร เมื่อเครื่องยนต์ทำงาน 1,900 ถึง 5,000 รอบต่อนาที ถ่ายทอดกำลังทั้งหมดผ่านเกียร์แบบ S-Tronic เดินหน้า 8 จังหวะอัตราทด เห็นเป็นรถแบบตรวจการท้ายตัดหรือว่า Avant แบบนี้อย่าได้คิดว่ามันเป็นรถจ่ายกับข้าวนะครับ อย่าได้คิดว่าเป็นรถแม่บ้าน เพราะว่าเมื่อกดคันเร่งไปนี่ดุดันมาก ขับได้สนุกครับ แล้วก็เดินทางไกลเข้าโค้งนี่ เชื่อได้ครับ นอกจากช่วงล่าง suspension เนี่ย ปรับเซตมาดีแล้วเรายังเลือกปรับได้อีก แถมยังเป็นขับเคลื่อน 4 ล้อ มันทำให้ทุกอย่างมันกลมกลืน แต่ว่าอย่างหนึ่งก็คือการแน่น firm ของช่วงล่างแบบนี้ก็ต้องปรับตัวเข้าหามันหน่อยแม้ว่าจะปรับไปที่โหมด comfort แล้วก็ตามนะครับ แต่ว่ายังดีครับที่ก็ทำเบาะนั่งมาให้แบบช่วยซึมซับไปได้ส่วนหนึ่ง ก็ไม่ได้ทรมานอะไรนะครับ เพียงแต่ว่าให้อารมณ์แบบสปอร์ตหน่อยๆเท่านั้นเอง แล้วระบบต่างๆก็คอยช่วยเราไว้ได้เป็นอย่างดีครับ ระบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น traction ไม่ว่าจะเป็นระบบป้องกันเรื่องการเสียการทรงตัวอะไรพวกนี้ รถสมัยนี้มันใส่เข้ามาช่วยได้ครบถ้วนครับ มันก็แม้ว่าเรา ผู้เป็นคนขับยังจะเป็นหัวใจสำคัญ แต่ระบบต่างๆ เหล่านี้มันก็เหมือนผู้ช่วย ที่เข้ามาคอยช่วยในยามที่เราเผลอ หรือในยามที่บางทีเราก็ล้าไปบ้าง เพราะนั้นก็ทำให้ขับได้สบายใจมากขึ้น ขับได้สนุกมากขึ้น ไปกับครอบครัวก็ สบายๆ มีพื้นที่เพียงพอครับ 5,999,000 บาท สนนราคาค่าตัวของ Audi RS4 Avant Quattro คันนี้ พอมี RS ขึ้นมาบางท่านอาจจะบอกว่าแหมมันแพงเพราะเป็น RS เปล่าแล้วครับ จริงๆ ไอ้คำว่า RS ที่ติดขึ้นมาเนี่ยมันไม่ใช่แค่ติดขึ้นมาเพื่อให้ดูหรูหราดูเท่ๆเฉยๆ มันสมราคาจริงๆ สมรรถนะประสิทธิภาพมันสมราคา รถแบบนี้เนี่ยย้อนไปไม่นานหรอกครับ มักจะถูกค่อนขอดว่าเป็นรถแม่บ้าน เอาไว้ไปจ่ายกับข้าว เอาไว้รับส่งลูกเรียนหนังสือ เขาบอกคนหนุ่มคนสาวไม่นิยมหรอกไอ้รถท้ายตัดแบบเนี้ยแต่เดี๋ยวนี้ตลาดรถทั่วโลกกลับมานิยมกันเยอะขึ้น ไม่ว่าจะเป็นรถขนาดเล็กขนาดใหญ่ ขนาดกลาง เพราะอะไร เพราะว่าห้องเก็บของท้ายมีพื้นที่สำหรับเก็บสัมภาระได้เยอะ คนสมัยใหม่มีอุปกรณ์การดำรงวิถีชีวิตในวันหยุด มีเครื่องเล่นกีฬา มีกระเป๋าเดินทางอะไรเยอะแยะไปหมด ใส่ได้ครบถ้วน เบาะหลังปรับได้ อยากใส่ของยาวหน่อย ของกว้างหน่อย ปรับได้ เลือกได้ตามอัธยาศัย จึงได้รับความนิยมมากขึ้น ทีนี้พอคนหนุ่มคนสาวหันมานิยมรถแบบนี้ ผู้ผลิตก็เลยต้องใส่ความดุดันลงไปบ้าง โดยปกติเจ้า Audi Avant Quattro เนี่ยมันก็ดุดันเอาการอยู่แล้วล่ะ พอมาเป็น RS ปุ๊บ แรงม้าที่เพิ่มขึ้น เครื่องยนต์เบนซิน V6 จ่ายเชื้อเพลิงแบบตรง Gasoline Direct Injection กับ Turbo Charger เนี่ยมันให้กำลังถึง 450 แรงม้า ก็ทำให้ขับได้สนุกขึ้น ช่วงล่างแน่นขึ้น firm ขึ้น บางคนอาจจะบอกแหมมันเกินกำลังไป ก็ไม่เป็นไรครับ เก็บเงิน2,500,000 บาทเข้ากระเป๋า แล้วก็ไปเลือกเจ้า Audi Avant Quattro ถูกลงไป2,500,000 บาท เอาเงินไปใช้อย่างอื่นได้สบายๆ